สวัสดีครับ ถ้าให้เดา Ultraman ภาคนี้ก็เสียงดังนะครับ มีภาษาไทย ผมอยากปิดเสียงเอฟเฟกต์ เอ้ย ดนตรี ยังไงวะ ช่างแม่งเปิดเถอะนะ เปิดแท้ Ultraman เจคพริมิทีฟ แน่นอนว่าผมเปิดเสียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ <laughs> เสียงเกมมันดังนะครับ ขออภัย CG ก็โอเวอร์อะ ต่อยกันหมัดเดียวก็จบแล้ว เอ้า มันซับอยู่ตรงนี้หรอ จักรวาลของเราถูกปีศาจอวกาศขั้นสูงเอทาลูเกอร์ และกองทัพเงามืดบุกรุก ศัตรูจากต่างมิติ พวกนี้พยายามช่วงชิงพลังงานอวกาศของพวกเรา เมื่อพลังงานอวกาศแห่งแห้ง แห่ง แห่งเอื้อ แห้งเอื้อ <laughs> จักรวาลของเราก็จะสูญสลาย คุณมีพลังอวกาศพิเศษ ดูหน้ามิ ดูหน้ามิกหรือเปล่าวะ ใช้สกิลของเหล่าฮีโร่ผ่านชิ้นส่วนอวกาศได้ ลำดับต่อไปฉันจะแนะนำว่าจะใช้พลังนี้ยังไง ข้อมูล Ultraman ซีโร่เริ่มโหลดเข้ามา โปรแกรมก็เริ่มทำงาน Ultraman ซีโร่ หมัด หมัด ต่อย หยอ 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 มีแค่นี้แหละ จบครับ โอ้ย ไอพลักเกอร์ ย่อ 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 จั่ว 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 ไอพลักเกอร์ สวยครับ สวย หมัด ควย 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 หมัดควย ไทแลนด์ สัตว์ประหลาดรวมร่าง ขั้นสุดยอด อึ อึ เอีย ย่อ ลูกเตะดับเบิลซีโร่ เออ โอ้ย ซีโร่เค้ก กูใช้ไม่ครบทุกท่าเลย เยี่ยม เธอรู้แล้วนี่ว่าจะใช้พลังนี้ยังไง ฉันเลือกคู่หูของการต่อสู้ครั้งนี้ เอ้ย หลังจากนี้ให้เธอแล้ว พวกเขาเป็นนักรบที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ เพิ่มขึ้นตามลำดับความร่วมมือของพวกเธอ เหล่าคู่หูก็จะได้รับพลังที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นด้วย ขอบคุณที่อธิบายซีโร่ ไม่บอกกูไม่รู้เลยนะเนี่ย เอ้า มันไม่มี Ultraman เหรอ เอ้า ทำไมไม่มี Ultraman วะ ปีด้านไหน ผมขอเอาเป็นหุ่นกระป๋องแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Ultraman ท่านใช้เทคนิคการต่อสู้ได้อย่างเชี่ยวชาญแล้ว ตอนนี้ท่านต้องเพิ่มความแข็งแกร่งและยกระดับความสามารถของทีม การมีฮีโร่คุณภาพสูงและระดับความสูงมากขึ้น จะทำให้การต่อสู้ของท่านสนุกขึ้นยิ่งขึ้น ในเกมมีวิธีได้รับฮีโร่ใหม่ๆหลายวิธี สำเร็จการเดินทาง Ultraman สำเร็จการเดินทางอุลตร้าสามารถได้รับฮีโร่ระดับ 6 ระดับสูงสุด 6 ดาวได้เร็วที่สุด <coughs> ขออภัยนะกูอ่านงงๆนะ <laughs> ท่านผู้ชมครับ ผมชอบเน็กซัส เน็กซัส ฉันจะแสดงให้ดูว่าจะนำสมาชิกใหม่ลงต่อสู้ได้ไง โอเค เราทำเอง ดีมาก ท่านเข้าใจการนำสมาชิกใหม่ลงต่อสู้แล้ว <coughs> โอเค ออกศึก โฆษณาอย่างเยอะเลย เลือกด่านออกศึก โอเค พร้อมแล้วก็เข้าร่วมการต่อสู้ได้แล้ว ได้เลย โอ้ Ultraman เอ็กซ์ Ultraman เอ็กซ์ อุ้ย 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 เอ้ย อุ้ย เร้าใจ เร้าใจ Nexus ว้า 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 โยโย สวย อุ้ย มีการเพิ่มเลือด มีการเพิ่มบาเรีย มีการปกป้องตัวเอง โอ้ยา ย่อ ย่อ Nexus ว้า ขวาน ขวาน สับกับปาน เออ ตายยากนะมึง ย่อ ว้า Nexus เพิ่งจะเปลี่ยนได้ จ้อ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 โอ้ย โคตรเร้าใจค่ะ โคตรเร้าใจพะยะค่ะ เอ้ยอะ ว้าย่อ เปลี่ยนเป็น แจนไน ย่อโอนา ฮะ จอนาจอนา ไอพวกกีกี้ กีกี้ทั้งหลาย Ultraman คอสมอส เข้ามาเลย เออ โอ้โห มองไม่เห็นค่ะ ทำไมเสียงมัน ควบคุม สัมผัส ย่อ บาเรียนี่ โฆษณาอย่างเยอะนะครับบอกตรง โฆษณาเยอะมากนะครับ จริงๆนะ คุณก็ทำร้ายผมเกินนะบางที ทีมมีอุลตร้า ทีมมีฮีโร่ ลงได้3ตัว ฮีโร่ที่ลง ต่อสู้จะได้รับ SP ในการต่อสู้ ตอนนี้ลองให้คอสมอส Ultraman เข้าทีมดูสิ Ultraman คอสมอสก็ได้เหี้ยไม่ต้องคอสมอส Ultraman ความจริงที่ไม่ทราบ บีลอนไนท์ ความจริงที่ไม่ทราบ เปลี่ยนเป็น Ultraman คอสมอส โคโรนาโหมด ไปมาอะไรกัน บรรลัยแกนน่ะอุล่าอุล่า ปลดปล่อยไฟ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากเน็กซัส มาเลย หุ่นพิฆาตประจันบานแกนไนท์สวย บ่วงเอาเลยฮะบ่วงครับ เปื้องครับเปื้องครับ Ultraman เน็กซัส โอล่าย่อ เอ้ยอ๋อ สวยค่ะ เฮ้ยอ๋อ อ้อ หัว หมัดอัคคีเคี่ยงควาย สวยค่ะ อัศวินกระจก ฮะ หมัดเดียวมึงตาย เฮ้ยมันเวอร์ไปไหมวะ ส้นตีนเลยเนี่ย นี่ผมว่าไม่สมเหตุสมผลหมัดเดียวมึงตายนะครับ คุณจะให้ผมอัพให้ใคร เมื่อมีชิ้นส่วนเพียงพอก็สามารถเรียก ฮีโร่อื่นๆมาช่วยท่านต่อสู้ได้ รีบสะสมฮีโร่ที่แข็งแกร่งเข้าทีมของท่านเพื่อต้อนรับความท้าทายที่มากขึ้นสิ ก่อนเริ่มการต่อสู้ ตั้งฉายาให้ตัวเองก่อนสิ ฉายาเหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึง มันนี่อูมิจัง สวยค่ะ เป้าหมาย7วัน Ultraman เด็กเกอร์ บ้านะ เด็กเกอร์ รับทันทีบ้านมึงเติมเงินไอ้เหี้ย มันเติมเงินน่ะ โอ้ยอยากได้จัง โอ้ยคุณผู้ชมครับ ได้แต่ฝัน แล้วก็ทำใจโอเคเจอกันใหม่ part หน้านะ เนาะทำใจไปนะครับทำใจต่อไป ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ